ครับ สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากหนีลูกเที่ยวครับ ไปญี่ปุ่นมาได้เจอ Wireless Charger ครับ ราคาก็ตกเป็นเงินไทยก็ 130 บาท คือจริงๆ Wireless Charger ในไทยมันแพงมาก ผมเห็น นี่ราคาแบบ ไม่แพงครับ ซื้อที่ญี่ปุ่น ก็100กว่าบาท ผมว่าน่าสนใจแล้วก็เคสโทรศัพท์ลดเหลือ 110 เยนนะครับ ก็เป็นเคสของ iPhone ครับ เดี๋ยวลองมาดู Wireless Charger ก่อนครับ ก็เดี๋ยวแกะ ชุบชุบ คือของที่ญี่ปุ่นไม่แพง โอ้เขาให้สายมาด้วย ให้สาย Micro USB มาครับ โอเคเลย อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์อยู่แล้ว จริงๆมันคือของ iPad เดิม เดี๋ยวลองดูครับ เราต้องเสียบใช่ไหมผมไม่เคยใช้สักทีนะครับ จะเห็นว่ารุ่น iPhone 8 เป็นต้นไปมัน support Wireless Charger เดี๋ยวเสียบก่อน ติดครับ เดี๋ยวผมลองใช้ iPhone ของผม ลองชาร์จดู มันวางได้เลยเหรอ เฮ้ย ชาร์จได้เลย โอ้ ชาร์จได้จริงครับ เขาวางเฉยๆเลย โอ้ โอเคเลยครับ เนี่ยครับ ขึ้นชาร์จเลย ถือว่าผ่าน ลองมาดูเคส 100 เยนก็ตกเท่าไหร่ครับ 30 บาท ถูกมาก เดี๋ยวนะ แกะยังไงเอ่ย อันนี้เขาทำมาจากเหล็กเลยครับ แล้วขาย 30 บาท จริงๆไม่ถึง 30 บาทด้วยซ้ำ เป็นเคสใสครับ เดี๋ยวผมลอง แกะ ของเดิมก่อน โอ้ยพอดี พอดีเลยครับ ชาร์จไหม ไม่ชาร์จแล้วเหรอ ชาร์จ <laughs> โอเคครับ ก็ เก็บ เขาเรียกว่าเป็น บรรยากาศการซื้ออุปกรณ์ จาก ญี่ปุ่นเป็นเทคโนโลยีคือเราซื้ออะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่แบบเสียบไฟตรง อันนี้ถือว่าเราแปลงอะแดปเตอร์จากประเทศไทยนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นไฟ 110 องศาหรือ 100 องศาก็เอ้ยไม่ใช่ 100 องศา องศานั้นมันคืออุณหภูมิ 100 โวลต์นะครับ 100 โวลต์หรือ 110 โวลต์นั่นเองนะครับ เราต้อง ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นแบบว่า 220 โวลต์ในประเทศไทยครับ ดังนั้น โวลต์แตกต่างกันทำให้เราไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ที่เป็นชิ้นๆมาได้นะครับ ซื้อแบบเป็นพวกแบบอุปกรณ์เสริมแบบนี้ก็สามารถซื้อได้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ